ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะพิมมีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการที่ชื่อว่า The Skin Transformation Project with Restylane นะคะ เป็นการทำทรีทเมนต์ที่ชื่อว่า Skin Booster นะคะ โดยที่ Skin Booster เนี่ยเป็นการช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นทำให้ผิวเราดูอิ่มน้ำแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยเล็กๆนะคะ ที่ได้รับการรับรองจากอย.ทั้งในและต่างประเทศแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในวิดีโอนี้นะคะ เรามาฟังกันว่าสารเติมเต็มนั้นคืออะไรแล้ว Skin Booster คืออะไรแล้วช่วยอะไรกับผิวเราได้บ้างค่ะ สำหรับสารเติมเต็มแบรนด์ที่เราจะนำมาพูดถึงกันในวิดีโอนี้นะคะ ก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Restylane นี่เองค่ะ Restylane คือสารเติมเต็มในกลุ่ม Hyaluronic Acid ที่มีคุณสมบัติในการเติมริ้วรอยร่องลึกให้ดูตื้นขึ้นนะคะ และช่วยเพิ่มปริมาณของเนื้อเยื่อให้กับผิว เป็น เอช เอ ที่มีความคงตัวแล้วก็ปลอดภัยสูงเพราะไม่ได้สกัดมาจากสัตว์นะคะ และที่สำคัญยังได้รับความนิยมแล้วก็ใช้มาอย่างแพร่หลายแล้วทั่วโลก ใช้ไปแล้วถึง สิบห้า ล้านทรีทเมนต์นะคะ เพราะว่าปลอดภัยมากได้รับ เอฟ ดี เอ จากประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับ ซี อี Mark จากประเทศโซนยุโรปนะคะ และยังได้รับใบอนุญาตนำเข้าจากอย.ของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วอีกด้วยค่ะสำหรับคุณสมบัติพิเศษต่างๆของตัว Restylane เนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือว่าเขาไม่ได้ผลิตไม่ได้สกัดมาจากสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ไม่มีอาการแพ้หรือระคายเคืองในการใช้ค่ะ อย่างที่สองคือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างโมเลกุลเนี่ยนะคะน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จึงใกล้เคียงกับสาร hyaluronic acid ที่มีอยู่ตามธรรมชาติในร่างกายของเรานะคะทำให้สามารถอยู่ได้นานกว่าสารชนิดอื่น และไม่ก่อให้เกิดการแพ้ค่ะสำหรับอย่างที่สามนะคะคือว่า Restylane เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำไว้รอบตัวนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยสามารถจะดึงน้ำเข้าไปสู่ตัวของตัวเองได้ทำให้อยู่ในร่างกายของเราได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคุณสมบัติพิเศษข้อที่สี่นะคะก็คือ Restylane เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติในการยกผิวได้ดีนะคะ จึงใช้ปริมาณเจลเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องริ้วรอยได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับตัวที่เราใช้เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นตัว Restylane Vital นะคะในการทำตัว Skin Booster นะคะซึ่งก็บอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีอนุภาคเจลขนาดเล็กนะคะ สามารถที่จะใช้ฉีดลงไปที่ส่วนบนของชั้นหนังแท้ของผิวเรานะคะ เพื่อให้ผิวเราเนี่ยดูอิ่มน้ำแล้วก็เต่งตึงมากยิ่งขึ้นค่ะ การทำทรีทเมนต์ Restylane Skin Booster เนี่ยนะคะ เขาได้รับการศึกษามาแล้วค่ะว่าหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยนะคะ จะช่วยผิวเราดูดีขึ้น โดยเป็นการเพิ่มความชุ่มชื่นความกระชับเรียบเนียน แล้วก็ความยืดหยุ่นให้กับผิวนะคะ เพราะว่า เอช เอ ของ Restylane เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยให้คงความชุ่มชื่นกับผิวเราได้ยาวนานกว่า เอช เอ ทั่วไปในท้องตลาดนะคะทำให้ความแห้งกร้านนะคะ แล้วก็ความสามารถในการสูญเสียความชุ่มชื่นของผิวของเราเนี่ยนะคะ ลดน้อยลงค่ะบริเวณส่วนต่างๆของร่างกายและใบหน้าที่สามารถทำทรีทเมนต์ Skin Booster เพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นลดเลือนริ้วรอย และเติมเต็มร่องลึกจากแผลเป็นจากสิวได้เนี่ยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ตรงช่วงหน้าผากรอบดวงตานะคะ รวมไปถึงรอยคล้ำใต้ตา ริ้วรอยเล็กๆที่อยู่ตรงช่วงบริเวณผิวหน้านะคะแน่นอนหลุมสิวต่างๆรวมด้วยนะคะแล้วก็รอบริมฝีปากนะคะสำหรับท่านที่รู้สึกว่าตรงรอบริมฝีปากเริ่มจะเป็นร่องหรือว่าริมฝีปากดูไม่อิ่มไม่เต่งตึงแล้วนะคะนอกจากนั้นนะคะยังมีช่วงลำคอนะคะเนินอกแล้วก็หลังมือนะคะที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าไหร่ก็ตามที่ดูแห้งกร้านแล้วก็ดูไม่เอิบอิ่มไม่เต็มแล้วเนี่ยนะคะจะทำให้ดูมีอายุมากค่ะประสบการณ์ในการเข้ารับบริการทำทรีทเมนต์ Skin Booster ของพิมในครั้งแรกเนี่ยนะคะพิมไปทำที่ดรโทนี่คลินิกที่สาขาทองหล่อนะคะโดยที่คุณหมอโทนี่เนี่ยเป็นผู้ดูแลเคสของพิมให้เองเลยขั้นตอนกระบวนการก็ง่ายมากๆค่ะอย่างแรกคือเข้าไปปุ๊บพบคุณหมอก่อนนะคะให้คุณหมอได้ดูสภาพผิวหน้าโดยรวมนะคะว่ามีจุดไหนที่มีความกังวลใจเป็นพิเศษอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็คุยกันว่าพื้นที่ไหนบ้างที่จะได้รับการฉีดตัว Skin Booster ลงไปโดยที่ของพิมเนี่ยนะคะเริ่มตั้งแต่ตรงช่วงใต้ตานะคะแล้วก็ตรงช่วงแก้มตรงนี้ทั้งหมดนะคะสองข้างเหมือนกันเลยจากนั้นนะคะก็ทำการทำความสะอาดผิวหน้านะคะแปะยาชานะคะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีจากนั้นคุณหมอก็สามารถที่จะเริ่มฉีดตัว Skin Booster ให้กับผิวพิมพ์ได้เลยค่ะสำหรับคุณสมบัติเด่นของทรีทเมนต์นี้เนี่ยนะคะก็คือแพทย์เนี่ยจะทำการฉีดตัว Skin Booster ลงไปบนผิวหนังโดยตรงนะคะและโมเลกุลของ Skin Booster เนี่ยนะคะจะถูกกักเก็บไว้ในผิวชั้นหนังแท้ของเราที่จะค่อยๆปล่อยความชุ่มชื่นอย่างต่อเนื่องนะคะเปรียบเสมือนการสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำไว้ใต้ผิวที่ชั้นหนังแท้ทำให้ผิวเราเนี่ยดูชุ่มชื่นตลอดเวลาจากภายในสู่ภายนอกค่ะหรือคิดว่าตนเองเหมาะกับทรีทเมนต์ Skin Booster ตัวนี้นะคะพิมอยากจะแนะนำว่าให้เข้าไปปรึกษาแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญในการทำทรีทเมนต์ตัวนี้ก่อนเพื่อทำการวิเคราะห์ผิวหน้าหรือจุดต่างๆของร่างกายนะคะว่าส่วนไหนที่ต้องทำบ้างต้องใช้ปริมาณยามากน้อยแค่ไหนนะคะอย่างในกรณีของพิมเนี่ยนะคะหนึ่งข้างของใบหน้าคือใต้ตารวมไปถึงแก้มทั้งหมดตรงนี้นะคะใช้หนึ่งซีซีเพราะฉะนั้นหนึ่งทรีทเมนต์ของพิมเนี่ยนะคะใช้ทั้งหมดสองซีซีนะคะก็คือคุณหมอทั้งวิเคราะห์ให้นะคะว่าตรงไหนต้องทำและใช้ปริมาณยาเท่าไหร่คุณจะได้ทราบว่าค่าใช้จ่ายประมาณไหนด้วยนะคะเอาละค่ะพิมพ์หวังว่าวิดีโอนี้จะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะช่วยในการตัดสินใจคุณได้บ้างในอนาคตค่ะแล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ